ครับสวัสดีครับ FC ทุกคนนะครับเนาะ ครับวันนี้ก็วันอังคารที่ 12 กันยายน 2566 นะครับเนาะ ครับวันนี้ก็มาพบกับพ่อแต้มอีกนะครับเนาะ ครับพ่อแต้มพามาติดตามลาวพัฒนาของเซียนหนองคายเนาะครับเนาะ ครับเอาก่อนสิไปเบิ่งเฮาก็มาเบิ่งก่อนเนาะครับเนาะวันจันทร์ที่ 11 กันยายน 66 นะครับ ลาวพัฒนาออก 349 138ครับเลขล่างก็ออก 91นะครับเนาะ ครับของเซียนหนองคายงวดที่ผ่านมานะครับ นี่ครับ วันจันทร์ที่ 11 กันยายน 66 นะครับเนาะลาวพัฒนาเซียนหนองคาย ครับบนล่างวิ่งรูด 2 กับ 3 เน้นที่ 2 2บ่มาครับ FC มา 3ครับก็มี 36 37 38ก็ปรากฏว่า 38 เข้าตรงๆเนาะครับเนาะเซียนหนองคายนะครับ นี่งวดที่ผ่านมาเนาะครับเนาะเข้าตรงๆเลยภายได้เบิ่งและติดตามเซียนหนองคายก็สิโชคมันกันอยู่เนาะครับเนาะ ผิดแต่ว่าเพิ่นเน้นตัวผิดซื่อๆ นะครับ เอางวดนี้มาตามกันต่อเนาะครับเนาะงวดวันพุธ ที่ 13 นะครับ ก็ให้มาแล้วได้มาแล้วนะครับ วันพุธ 13 กันยายน 2566 นะครับสัตว์บ่ครับ ครับลาวพัฒนาเซียนหนองคายนะครับ ชัดเจนปะครับ FC เตรียมกะ มี FC คอมเมนต์มาว่าตัวน้อยว่าซั่น ที่จริงกับตัวซ้ำเก่าเพียงแต่ว่าพอเตรียมบ่ได้ขยายเข้ามาใกล้ๆเนาะครับเนาะเตรียมกราบขอโทษขออภัยนะครับเด้อ ครับงวดนี้เซียนหนองคายมาบนล่างนะครับ ครับบนล่างวิ่งรูด ตัวเก่านะ FC 2กับ3คือเก่านะครับ เน้นที่2นะครับ
พ่อบ่มีขวดตายบ่พ่อของข้าง
บัวครับ เน้นที่2นะครับเนาะ ครับวันนี้มาเบิ่งเรียกเพิ่นจับคู่กันนะครับ ครับ7 8 9 2 3 4ครับมาเบิ่งจับคู่นะครับเนาะก็สิมี 9 2 9 3 9 4 9 2 9 3 94นะครับ หลัก8 82 83 84 83ไม่แล้ว FC <laughs> หลัก7 72 73 74นะครับ ชัดเจนนะครับเนาะ ครับ ครับวันนี้เพิ่นเน้นให้ที่2นะครับเนาะก็จะมี92 82 72ครับ ตัวร่องมากก็คือ8เนาะครับเนาะเพิ่นว่าเพิ่นให้โอ้3 <laughs> ครับก็มี93 83 73นะครับเด้อตัวกันตัวร่องเนาะครับเนาะ ครับคือเพิ่นเด็ดมาให้ วิ่งรูด2นะครับติด2ก็จะมี92 82 72เนาะครับเนาะ ครับก็จะมีตัวร่องลงมาอีกก็จะมี93เนาะครับเนาะ73เพราะ83 38ออกแล้ว เอาซ้ำนี้เนาะครับเนาะ ครับเด่นสุดๆก็คือ92 82 72ร่อง93กับ73นะครับหรือว่า83สิมาอีกก็พิจารณาเมืองเอาเนาะครับ FC เนาะ ครับพ่อแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณหลายๆนะครับเด้อเซียนหนองคายเนาะครับเนาะงวดนี้ก็หวังว่า ให้เข้าตรงๆอีกเด้อ FC จะได้โชคๆมันๆกัน นะครับ ครับเอาบนล่างวิ่งรูด2กับ3เน้นที่2เนาะครับเนาะ ครับเรียกมันมาจับคู่กับ7 8 9 2 3 4ครับจับคู่ก็ได้เก้าชุดคือเก่า ครับแต่ว่าตัวเด่นก็คือ92 82 72ตัวรองลงมากับ93 83 73นะครับแต่ว่า83ออกแล้วพ่อแต้มก็เลย บ่ท่าสีไว้ ครับ เอา แคปหน้าจอไว้นะครับเด้อ FC เอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกันเนาะครับเนาะชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะครับ ตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ ครับพ่อแต้มขอให้เขาปังๆอีกเด้องวดนี้ FC จะได้สุกๆมันๆกันเนาะครับเนาะ ครับ เอาเข้ามาแล้วคันมักคันชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์พ่อแต้มนำนี้นะครับเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มเนาะครับเนาะ ครับ เอาสุดท้ายท้ายสุดนี้พ่อแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณ FC ทุกคนนะครับเด้อที่เข้ามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้ม ครับพ่อแต้มขออวยพรให้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับเด้อความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้อย่าให้มีเนาะครับเนาะครับขอให้มีแต่โชคแต่ลาภให้ถูกหวยรวยเงินกันทุกทุกคนนะครับ เอาสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้เนาะครับเนาะเอาไว้พ้อกันอีกคลิปหน้า ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม